ผมก็ผมนะ Shorty Bluejova กับ Gold and Glory อีกเช่นเคยสำหรับในวันนี้ครับผมจะเล่นอาชีพ Plague Doctor ให้ดูครับซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เขามีการอัปเดตปรับปรุงมาใหม่ให้เป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์มากขึ้นแล้วครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูเลยละกัน เพื่อแสดงความสามารถของอาชีพนี้ให้สูงที่สุดผมจะเล่นแบบโซโล่ให้ดูเลยกันละกันนะครับผมอันนี้คืออาวุธพื้นฐานของเขานะจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับมีดยาวครับผมมันไม่เชิงดาบอะแล้วก็ลองดูกันละกันส่วน skill ประจำอาวุธก็คือจะโจมตีออกไปด้านหน้านั่นเองครับดูค่อนข้างดุดันเลยทีเดียวเชียวครับ โอเคเลือดผมลดมาเยอะเลยไม่เป็นไรครับตัวนี้มี skill heal ครับผมเรียกอีกามา heal เป็น overtime ครับค่อยๆ heal แล้วถ้าเกิดคิดว่า heal ไม่แรงพอก็ปั๊มยาได้เลยนะครับผมส่วน skill ท่าแรกนะครับจะเป็นการเรียกอีกาไปบริเวณที่เรากำหนดนะครับผมและสามารถกดได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับก็เลือกเป้าหมายได้อีกรอบหนึ่งด้วยครับว่าจะให้เขาบินไปทางไหนครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับจะเป็นการระเบิดรอบตัวครับแล้วก็ดึงศัตรูเข้าหาตัวได้ครับผมนี่คือสามท่าพื้นฐานนะท่านผู้ชมจะต้องเก็บเลเวลอาชีพนี้เพื่อปลดล็อก skill ใหม่ๆเพิ่มเติมภายหลังเนาะ ทฤษฎีจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูปฏิบัติเลยกันละกันนะครับว่าจะไหวหรือไม่ไหวในแมตช์นี้ครับผมของผมอาจจะไม่ได้เก็บเยอะมากนะผมจะเพ่งเล็งแต่แบบของสีฟ้าเป็นหลักอะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันไม่มีแสงสีฟ้าขึ้นมาที่ศพแสดงว่าไม่มีของสีฟ้านะครับผมก็จะข้ามไปเลยกันละกันและผมมี quest ให้ทำอยู่ด้วยนะครับก็เลยว่าจะเดินไปยัง quest ก่อนเป็นหลักเนาะดูในแผนที่ดูดิอย่างไกลเลยไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงหรือเปล่านะครับแล้วก็เราเจอศพของซอมบี้ที่มีสีฟ้าอยู่พอดีครับก็เลยเก็บของเลยกันละกัน ออกเดินทางกันต่อมาเจอศัตรูครับสองคนกำลังหวดกันอยู่เลยผมก็เข้ามาแจมครับเดี๋ยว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 มีพระมีพระพระจะหนี งั้นเดี๋ยวผมตีอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาควงเขาควง งั้นผมใช้ skill อาวุธเลยละกัน เออตายไปครับผม ของอย่าเพิ่งเก็บครับเดี๋ยวผมมาจัดการพระก่อน อะไรอะไรอะไรครับ เขาฮิวเขาฮิว อย่าหนีไม่เป็นไรผมใช้ skill อาวุธจึงอ้าวโดนตัวไหนวะน่ะ อ่ะนี่เรียกอีกามา เรียกอีกามาอีกทีนึง อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนีผมฮิวตัวเองก่อนจะตายเหมือนกัน skill อาวุธ เอ้ยเขาหลบเวรกรรมเศร้าเลยครับสู้กับพระเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมากเพราะพระเขาฮิวตลอด แน่แน่แน่ทำอะไร เขาประชิดแล้วผมได้เปรียบนะจ๊ะ เขาถือสมุดด้วยไงไม่ได้ถือกระบอง เอาเซผมเรียกอีกาครับ เรียกมาอีกทีหนึ่งเอาเป็นกรรมกะไม่ถูก วิ่งอย่างเร็วเลย อย่าหนี โอ้โหเขาฮิวแล้วเขาฮิวแล้ว ฮิวทำไมฮิวทำไม เรียกอีกา เออ เอาสิ เออ กว่าจะเอาลง <laughs> แม่วิ่งกันสุดล่าฟ้าเขียวจริงๆครับ อุ้ยเกือบโดนเหมือนกัน นักเวทตีแรงนะบอกให้ โอเค ดูเหมือนจะไม่มีของดีครับ เดี๋ยวดูคนนี้สิ มีอะไรดีมั่งไหมเอ่ย โอ้ ไม่ค่อยมีเนาะ งั้นข้าม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจหมด นึกว่าโจรมาปั่นข้างหลัง ไม่ใช่ครับ เป็นแก๊ง skeleton ครับผม เออ ฮิวดีกว่าครับ จังหวะนี้ ต้องฮิวเป็นระยะระยะครับ อย่าให้เลือดเราลดเป็นอันขาด เดินไปเดินมา มาเจอแร่ครับผม นี่ต้องรีบฟาร์มด่วนเลย แร่คือเราเอาอาวุธเราโจมตีได้เลยนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโหจะโดนลุม ใช้ skill ก่อน นี่แน่ skill หมูด้วย เออ ศัตรูมาเยอะแบบนี้ ต้องใช้ความสามารถให้เต็มที่ครับผม skill อาวุธมา เออ ไอตัวนั้นโคตรถึกเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โดนแทงไปทีนึง ไม่เป็นไรครับ เราฮิวอยู่ เราฮิวอยู่ อีกตัวนึงล่ะ เขาดูเชิงอยู่ยังไม่เข้ามา นี่แน่ โอ้ว้าวว้าว เก็บแร่ก่อน เก็บแร่ก่อน รู้สึกผมจะมี quest ด้วยนะ เนี่ยมันขึ้นบอกอยู่ ผมต้องเก็บแร่ด้วยนะครับผม โอเค เยี่ยมเลยครับผม ได้แร่เยอะแบบนี้สบายสบาย แต่ต้องระวังวงบีบด้วยนะ วงใกล้บีบแล้วเนี่ย โอ้โอ เดินมาเจอศัตรูครับผม งั้นผมก็ง้างตีจากระยะไกลเลยแล้วกันครับ ลอยหลังลอยหลังลอยหลัง เฮ้ยเขาเล็งผมเหรอ skill มู นี่แน่อุ้ยผมโดน stun เวรกรรม ศัตรูมาอย่างเยอะเลย ดูดิ โอ้โหมีบอลมาด้วย <laughs> โอ้โหบอกเลยถ้าผมตายไม่ต้องตกใจนะ คือแบบศัตรูมันเยอะอะ ฮิวตัวเองก่อนดิเอาผมฮิวอยู่นี่ว่าหนีก่อนหนีก่อน เข้าวงก่อนดีกว่าไหมผมว่ามีเจ็บพูดเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีออร่า โอ้ยวงก็บีบบอสก็มา ศัตรูก็อยู่ ไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ยโอ้โหโดน stun โอ้โหบอกเลยจังหวะนี้ผมไม่รอดแล้วครับ ศัตรูอย่างเยอะ โอ้ยไปทางไหนได้บ้างเนี่ยทางนี้น่าจะได้นะ ปั๊มยาก่อน น่าจะมาทางนี้ได้ครับ ขึ้นบันไดไป น่าจะรอดอยู่ครับ โอเครอดแล้ว ใครจะบวกก็บวกไปนะผมไม่ไหวจริงๆหนีก่อนดีกว่าเออ แล้วมาเจอบอสอีกตัวหนึ่งนะครับเฝ้าหีบสมบัติอยู่แต่หีบมันยังไม่ลงมานะก็ปล่อยมันไปก่อนก็ได้นะครับผมรอหีบลงมาแล้วค่อยไปเล่นเนาะแต่ว่าผมจะเดินไป quest ไงเนี่ยเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่ถึงอีกอุปสรรคเยอะเหลือเกิน ถ้าเกิดเราไม่มี quest ฆ่า monster หรือว่าเราไม่ได้เน้นฟาร์มของอะเราวิ่งไปที่ quest หลักเลยก็ได้นะไม่ต้องสนใจพวกนี้ก็ได้แต่ว่าผมมี quest ที่ต้องจัดการพวกนี้ไงก็เลยเดินทางไปด้วยสู้กับศัตรูไปด้วยครับ และตอนนี้ผมก็เล่นมาเกินห้านาทีแล้วครับมันจะเริ่มมีแท่นวาร์ปแล้วครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเจอศัตรูตัวใหม่นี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 ่ ตัวเนี้ยมันจะมีการปาระเบิดใส่พื้นนะครับเพราะนั้นต้องระวังนะครับสู้ๆอยู่ต้องระวังพิษของมันด้วยนะครับแต่โชคดีผมจัดการเขาได้ก่อนนะครับเดี๋ยวฮิวตัวเองแป๊บนึง เออผมก็ฮิวอยู่นี่หว่า และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง quest แล้วนะครับเดี๋ยวต้องลองไปสำรวจดูแถวนี้ว่า quest ให้ทำอะไรให้จัดการมอนหรือว่าให้สู้กับบอสเพราะว่าแถวนี้มีบอสด้วย ลงมาดูก่อนครับ ตัวนี้ไปเอ่ย อันนี้ไม่ใช่บอสหรอกถ้าบอส เครื่องทรงเขาจะอลังการกว่านี้เยอะ quest ไม่เด้งครับแสดงว่าไม่ใช่ค่าพวกนี้ ไปดูนี่ดิ โอเคไม่ใช่ครับ เฮ้ย เจอสมบัติพูดถึงสมบัติจริงๆผมเจอเยอะนะแต่ว่าผมไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวต้องลองเปิดดูครับเผื่อเป็น quest โอเคเรียบร้อยเปิดกล่องดูสิ เก็บไว้ก่อนละกัน นี่เราเพิ่งจัดการไปนี่ก็เพิ่งจัดการไป อุ้ย อีกกล่องนึงแล้วก็ระวังเมื่อกี้ผมเจอศัตรูอีกตัวหนึ่งมันอาจจะเดินตามเรามาก็ได้ แต่มันไม่ตามมาไม่เป็นไรครับเคลียร์ให้หมดก่อนก็ได้ครับเพราะแถวนี้ผมเจอแท่นวาร์ปละ โอ้ใจเย็นใจเย็น ง้างมาโคตรน่ากลัวเลย โอเคเอ้ยมีสีฟ้ามีสีฟ้าเก็บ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  นี่ไม่ดีไม่รู้สีฟ้าเก็บไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยววงจะบีบแถวนี้เอาไงดีเนี่ยผมว่าผมควรจะออกอ่ะคือวงมันเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นอ่ะผมว่าผมหนีออกจากแผนที่ดีกว่าครับผมอ่ะเจอพอดีครับ แต่ก็ต้องระวังนะ อาจจะมีใครอยู่แถวนี้นั่นไงศัตรูอยู่ครับแต่ไม่เป็นไรปล่อยไป ผมเปิดประตูได้แล้วผมออกเลยแล้วกันครับอ้าวไอ้นี่ขวางวาร์ปออกไม่ได้อีกต้องจัดการนี่ก่อน เออวงบีบแล้วด้วย โอเค คาวาร์ป โอ้รอดครับผมตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว สำหรับผลประกอบการในรอบนี้ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้เน้นเก็บของสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้แร่มาเพียบเลยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถอื่นๆของ Plague Doctor กันบ้างดีกว่าครับอันนี้ผมก็เล่นไปหลายแมตช์นะครับจนผมอัพ skill มาได้หลาย skill แล้วครับผม ที่ท่านผู้ชมเห็นผมเล่นผมจะใช้สามท่าเป็นหลักนะครับท่าแรกคือ Raven Scout นะครับท่านี้ก็คือที่เรียกนกอีกาสองรอบนั่นนะครับส่วน Air Medic ก็คือเรียกอีกามา heal ใช่ไหมแล้วก็มีบางจังหวะที่ผมเปลี่ยนไปใช้ Shadow Missile นะครับก็คือยิงออกไปสองลูกอันนี้มันเป็น missile ติดตามเลยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ส่วนอีกอันนึงที่ไม่ได้ใช้เลยคือ Mix Potion อันนี้จะเป็นการโยนยาใส่ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูแช่แข็งหนึ่งวิแล้วก็เคลื่อนที่ช้าลงด้วยสองวินั่นเองครับ ส่วน skill ultimate นะครับที่ผมใช้มันจะเป็นการรวบศัตรูเข้ามาหาเราใช่ไหมส่วนอีกท่าหนึ่งที่ผมไม่ได้ใช้ก็คือการสร้างเกราะหรือว่าโล่เป็นจำนวนมากให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองครับ ส่วนพรสวรรค์หรือว่า Passive Skill นะครับท่าแรกเลยคือพันธมิตรที่อยู่รอบๆ Plague Doctor จะฟื้นฟู เอช พี เมื่อเวลาผ่านไปครับท่าที่สองคือจะลดความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากศัตรูในระยะ ส่วนท่าที่สามครับผมยังเรียน skill ไปไม่ถึงครับแต่ว่าเราดูล่วงหน้าได้ว่าคือท่าอะไรครับมันคือท่านี้นี่เองครับเมื่อเพื่อนร่วมทีมได้รับร่างจากเลเว่นจะได้รับการฟื้นฟูเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้นกเขียวๆที่มันคอยฮิวเรานั่นแหละถ้าเราใส่ให้เพื่อนอ่ะการฟื้นฟูมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับส่วนอีกท่าหนึ่งครับศัตรูที่ถูกทำเครื่องหมายเลเว่นจะได้รับผลกระทบจากเสียงรบกวนส่งผลให้โซน่าเรดาร์ของพวกเขาไม่สามารถใช้งานได้ถ้าเกิดสังเกตดีๆตอนที่เรามีการส่งอีกาไปใส่ศัตรูครับที่ตัวศัตรูมันเหมือนกับจะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างเด้งขึ้นมาใช่ไหมอันนั้นแหละครับจะทำให้ minimap ของศัตรูโดนก่อกวนนั่นเองครับและถ้าเกิดท่านผู้ชมอัปเกรดตัวละครไปมากกว่านี้นะครับก็จะปลดล็อกอีกสองสายก็คือสาย Thug แล้วก็สาย support ครับสาย Thug เนี่ยเขาบอกว่า cooldown ของ skill ultimate จะลดลงนะครับแล้วก็จะสามารถสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายที่มีเครื่องหมายนะครับจะได้รับความเสียหาย shadow เพิ่มเติมนะครับและอีกอันนึงเลยคือสั่งให้เลเว่นลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูครับ ส่วนสาย support เมื่อใช้ skill Potential Potion กับเพื่อนร่วมทีมจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับพวกเขาจำนวนมากครับส่วนความสามารถที่สองเมื่อคุณให้ Air Medic แก่เพื่อนร่วมทีมของคุณคุณจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลการรักษาด้วยและสุดท้ายคือเพิ่มพลังฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะไอ้คำว่ายังไม่สำเร็จคืออะไรคืออย่างนี้ท่านผู้ชมจะต้องทำการอัปเกรด status เพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับก็คือเราจะต้องมี status ตามที่ตัวเกมระบุไว้ก่อนความสามารถเหล่านี้ถึงจะปลดล็อกออกมานั่นเองครับ ถ้าเราดูจาก skill ก็จะเห็นว่าอาชีพเนี่ยเราเล่นได้ทั้งสายจู่โจมและสายสนับสนุนเลยเนาะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้มีโอกาสกลับมาเจอกันได้ใหม่กับ Gold and Glory ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ